วิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกทั้งการสู้รบและสงครามในพื้นที่ต่างๆและวิกฤตจากภัยธรรมชาติทำให้ขณะนี้มีผู้ลี้ภัยทั่วโลกแล้วถึง114ล้านคนและคาดว่าจะเพิ่มขึ้น130ล้านคนเร็วๆนี้เราสองคนมาอยู่ที่ศูนย์ผู้ลี้ภัยมาราตานีที่ประเทศโมซัมบิกเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เราได้เห็นวิกฤตที่เรียกว่าวิกฤตซ้ำซ้อนเป็นวิกฤตที่ยังไม่มีทางออก
คนเหล่านี้ไม่มีทางเลือกนะครับเขาไม่สามารถกลับไปที่บ้านของเขาได้ในขณะเดียวกันการลี้ภัยมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องพบกับสภาวะความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศซึ่งส่งผลให้มีความรุนแรงของภัยธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นความแล้งไม่ว่าจะเป็นพายุไซโคลนที่รุนแรงแต่สุดท้ายพวกเขาไปไหนไม่ได้เขาไม่มีทางออก เขาต้องอยู่ตรงนี้ครับและพยายามพัฒนาชีวิตตัวเองอยู่ในโลกภัยให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
UNHCR ได้เข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่แห่งนี้ตั้งแต่เรื่องของการรับมือตอบสนองฟื้นฟูให้พวกเขาได้มีชีวิตที่พร้อมจะไปสู้ชีวิตข้างนอกได้อย่างยั่งยืนต่อไปแต่ว่าการช่วยเหลือยังไงก็ตามเงินทุนยังไม่เพียงพอครับ
อยากเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมกันบริจาคเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเท่ากับชะตาชีวิตของพวกเขาช่องทางบริจาคนะครับสามารถดูบนจอได้เลยนะครับสะดวกทางไหนบริจาคทางนั้นได้เลยครับอยากแต่กลายเป็นความช่วยเหลือที่มาพื้นที่แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นที่โมซัมบิกหรือที่ทั่วโลกแน่นอน